ครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับครูหนึ่งนะครับ ในวิชาการงานอาชีพชั่วโมงที่ 2 แล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะเรียนเรื่องการจัดห้องครัวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไฟล์งานนำเสนอ PowerPoint นะครับ จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ อยากให้นักเรียนดูภาพภาพหนึ่งนะครับ แล้วตอบคำถามด้วยกันนะครับมาดูคำถามข้อแรกนะครับ ห้องครัวที่นักเรียนเห็นเนี่ย คือห้องที่ใช้สำหรับทำอะไรครับ คิดคำตอบในใจนะ หรือถ้าใครเนี่ยเปิดดูคลิปนี้กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ตอบให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้นะครับ ขอเฉลยนะครับ ห้องครัวเนี่ยเป็นห้องที่ใช้สำหรับเตรียมอาหารประกอบอาหารแล้วก็เก็บอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆนั่นเองครับ คำถามข้อที่2ครับ ห้องครัวในภาพมีลักษณะอย่างไร นักเรียนลองสังเกตในภาพดูนะครับว่าการจัด หรือภาพโดยรวมของห้องครัวห้องนี้ นักเรียนเห็นแล้วนักเรียนรู้สึกว่าห้องครัวนี้มีลักษณะอย่างไรครับ เฉลยนะครับ ห้องครัวนี้นะครับมีการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้อย่างเหมาะสมนะครับสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สวยงามครับ คราวนี้มาดูคำถามข้อที่3บ้าง ข้อที่3นะครับถามนักเรียนว่าห้องครัวที่บ้านนักเรียนมีลักษณะเหมือน หรือแตกต่างจากห้องครัวในภาพอย่างไรบ้างครับ แน่นอนครับข้อนี้นะครับนักเรียนแต่ละคนก็จะมีคำตอบที่ไม่เหมือนกันครับเพราะว่าห้องครัว ที่บ้านของนักเรียนแต่ละคนก็จะต้องแตกต่างกันไปอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อยากให้ มองในภาพรวมครับว่าห้องครัวที่บ้านของเราเนี่ย จะแตกต่างหรือว่าเหมือนกันกับห้องครัวในภาพเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ยกตัวอย่างคำตอบให้นะ ห้องครัวที่บ้านของเราเนี่ยก็อาจจะดูสะอาดเรียบร้อยเหมือนกันกับในภาพใช่ไหมครับแต่ สิ่งของเครื่องใช้หรือการจัดวางเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละห้องครัวเพราะว่าพื้นที่บางคนเนี่ยห้องครัวใหญ่ บางคนห้องครัวเล็กนะครับฉะนั้นการจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้เนี่ยมันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยลองหลับตานะแล้วลองคิดว่า สิ่งของเครื่องใช้หรืออุปกรณ์ประกอบอาหารและอุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหารเนี่ยที่มีอยู่ในห้องครัวที่บ้านของตนเองเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ลองคิดดูนะครับ หลักๆเลยเดี๋ยวเราจะอันนี้ครูหนึ่งลองสรุปมาให้ดูนะอาจจะไม่เหมือนกันกับที่นักเรียนคิดไว้หรือว่า คำตอบอาจจะไม่เหมือนกับห้องครัวของนักเรียนนะครับแต่อันนี้จะเป็นภาพรวมของสิ่งของเครื่องใช้และอุปกรณ์ประกอบอาหารและรับประทานอาหาร ที่มีในห้องครัวของแต่ละบ้านนะครับอันนี้สรุปมานะ มาดูอันแรกเลยครับ สากครับ ถ้าเป็นครัวไทยเนี่ย สาก นะครับมันต้องมีเพราะว่าเอาไว้ตำพริกใช่ไหมครับตำกระเทียมตำพริกทำน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นห้องครัวไทยเนี่ยมีแน่นอน ต่อไปครับ อ่างล้างครับ ในห้องครัวเนี่ยจะมีซิงค์น้ำหรือว่าเป็นอ่างนะครับสำหรับล้างนะครับเวลาที่เรา ก่อนประกอบอาหารหรือว่าหลังประกอบอาหารนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเรารับประทานอาหารเสร็จนะครับเราก็ต้องนำจานไปล้างใช่ไหมครับก็จะไปที่อ่างล้างนะครับ ต่อไปครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยกระทะนั่นเองนะครับก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่เราใช้ประกอบอาหารใช่ไหมครับ อันนี้ทุกบ้านน่าจะมีนะครับแต่ลักษณะของกระทะสมัยนี้มันก็มีการพัฒนาขึ้นสวยงามขึ้น ใช้วัตถุในการผลิต กระทะดีขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ตู้เย็นครับ ในครัวเนี่ยต้องมีตู้เย็นแน่นอนเพราะว่าเราไว้ใช้เก็บอะไรครับ ของสดนะครับไว้เก็บผักนะครับ เก็บ ขวดน้ำดื่มนะครับหรือว่าของอาหารการกินที่เราซื้อมาแล้วมันต้องอยู่ในความเย็นนะครับเพื่อถนอมอาหารไว้นะครับฉะนั้นตู้เย็นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่อยู่ในครัวของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปครับเมื่อตะกี้ มีสากแล้วเนาะฉะนั้นในครัวไทยมันก็ต้องมีครกเนาะจะมีสากอย่างเดียวคงไม่ใช่เนาะ บางบ้านก็จะเป็นครกกับสากไม้แต่บางบ้านก็จะเป็นครกกับสากหินนะครับ จะใหญ่เล็กต่างกันไปนะครับแล้วแต่การใช้งานของแต่ละครัวแต่ละบ้านของนักเรียนนะครับ ต่อไปครับอุปกรณ์นะครับที่เราใช้ รับประทานอาหารนั่นเองนะครับก็คือจานนะครับใหญ่เล็กต่างกันไปเนาะ ต่อไปครับมีดครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับไว้ใช้หั่น นะครับผักนะครับหรือว่าเนื้อหมูเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ปอกผลไม้ได้ด้วยเนาะต่อไปครับ ทัพพีครับ ทัพพีก็เอาไว้ใช้ตักแกงนะครับจะเอาทัพพีมาตักข้าวก็ได้มันจะมีทัพพีลักษณะหลายรูปแบบเลยนะครับแต่ที่แน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะทำอาหารเกี่ยวกับการต้มหรืออะไรก็ตามเราก็จะต้องมีทัพพีด้วยเนาะต้มผัดแกงทอดอะไรทั้งหลายนะครับ ต่อไปครับตะหลิวครับตะหลิวก็คู่กับ โทษทีลิ้นพันกันตะหลิวนะครับก็คู่กับกระทะนั่นเองนะครับเอาไว้ผัดผัดทอดๆเนี่ยแหละนะครับ ต่อไปครับ เตาปรุงอาหารขาดไม่ได้เลย นะครับเพราะเวลาเราประกอบอาหารเนี่ยเราต้องใช้ความร้อนใช่ไหมครับ เตาปรุงอาหารเนี่ยหรือถ้าเราเรียกกันติดปากก็น่าจะเป็นเตาแก๊สใช่ไหมครับเพราะบางบ้านเนี่ยก็ใช้เตาแก๊สแต่บางบ้านนะครับก็ รู้แหละว่ามีเตาแก๊สแต่ก็เราก็มีเตาถ่านด้วยนะครับเพราะคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายเนี่ยก็จะติดกับ การที่ใช้เตานะครับ ในการปรุงอาหารนะครับบ้านไหนสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายที่สรุปมาให้ก็คือหม้อนั่นเองครับหม้อก็เอาไว้สำหรับทำอาหารประเภทต้ม นะครับแกงอะไรทั้งหลายนะครับก็ ใช้หม้อใหญ่เล็กต่างกันไปนะครับจริงๆแล้ว สิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์ประกอบอาหารหรืออุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหารที่มันมีอยู่ในครัวเนี่ยมันมีมากกว่าที่คุณหนึ่งยกตัวอย่างมานะครับฉะนั้นนะครับก็ถ้านักเรียนนะครับคิดได้มากกว่านี้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ คราวนี้เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลยเนาะ เรามาร่วมกันวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าการจัดเก็บอุปกรณ์และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในห้องครัวเนี่ย มันใช้กันยังไงบ้างนะครับภาพที่นักเรียนเห็นเป็นหม้อใช่ไหมครับแล้วก็เป็นซึ้งนะครับที่ไว้ใช้สำหรับนึ่งต่างสิ่งของอาหารต่างๆนะครับที่เป็นประเภทนึ่งนะครับ วิธีการเก็บนั่นเอง ก็คือคว่ำไว้บนชั้นวางหรือเก็บในตู้โปร่งๆนั่นเองเพราะอะไรครับมันทำมาจากสแตนเลสนะครับหรืออลูมิเนียมก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่นักเรียนใช้เสร็จแล้วนะครับนักเรียนล้างเสร็จ เช็ดให้แห้งครับแล้วก็คว่ำไว้บนชั้นวางนะครับหรือเก็บในตู้โปร่งเพราะว่ามันควรจะต้องโดนลมเพื่อที่จะ ให้มันแห้งด้วยนะครับแล้วก็ หม้อพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ให้มันน้ำขังนะครับหรือว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บไว้ในที่มิดชิดนะครับน้ำมันก็จะไม่ระเหยไม่แห้งใช่ไหมครับฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ ถ้าหม้อที่ไม่ดีมันก็อาจจะมีคราบหรือว่าเกิดเป็นรอยสนิม ในวันข้างหน้าก็ได้นะครับอันนี้ก็ แนะนำว่าเวลาใช้หม้ออะไรเสร็จเนี่ยล้างอะไรเสร็จก็คว่ำมาไว้ครับเราจะไม่หงายหม้อเนาะเราจะคว่ำไว้นะครับให้อากาศมันถ่ายเทนะ ต่อไปครับ มีดนั่นเองครับเราจะเก็บไว้ในที่เสียบ เพื่อป้องกันไม่ให้มันกระทบกัน บางทีบางบ้านก็อาจจะแบบ มีสแตนเลสที่เหมือนเป็นถ้วยสูงทรงสูงนิดนึงทรงกระบอกเนาะแล้วก็ ก็จะมีมีดเล็กมีดใหญ่อะไรนะครับก็รวมกันไปอยู่ในอันนั้นนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ใบมีดเนี่ยมันกระทบกันได้แล้วก็อาจจะทำให้แบบ ใบมีดเนี่ยอาจจะมีการสึกหรอหรือมีการโดนขีดข่วนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยถ้านักเรียนเคยเห็นนักเรียนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับที่มันเป็นแท่นไม้นะครับก้อนใหญ่แล้วก็ มีการ ทำเป็นร่องเอาไว้เนาะแล้วก็เสียบมีดตามขนาดไล่ไปอันนี้ก็จะทำให้ ปลอดภัยด้วยแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีดแต่ละเล่มเนี่ยมันกระทบกันด้วยนะครับ ต่อไปครับ ขวดซอสซีอิ๊ว อะไรทั้งหลายนะครับที่เป็นขวดแก้วนะครับ เราควรจะวางรวมกันไว้บนชั้นวางหรือใกล้เตาปรุงอาหารเพื่อที่จะสะดวกในการหยิบใช้แต่อย่าใกล้จนเกินไปเพราะว่ามันทำมาจากขวดใช่ไหมครับนะครับถ้ามันโดนความร้อนมากๆมันอาจจะแตกก็ได้หรือ เสียหายก็ได้นะครับฉะนั้นเราจะวางรวมกันไว้นะครับบนชั้นวางวางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะแก่การที่จะหยิบไปใช้ ปรุงอาหารนะครับ ต่อไปครับ จำเพ พวกถุงใส่น้ำตาลนะครับ ขวดโหลใส่ถั่วใส่น้ำตาลใส่เกลือหรือแม้แต่กะปิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะหานะครับที่วางไว้ในที่โปร่งนะครับ พยายามวางไว้ในที่ที่ไม่อับชื้นแล้วก็ไม่ร้อนนะครับเพราะว่า พวกเครื่องเคียงพวกนี้นะครับบางทีเนี่ย เราต้องวางเขาไว้ในที่อากาศถ่ายเทนะครับถ้าเกิดเราไปวางไว้ในที่ชื้นบางทีน้ำตาลเนี่ยมันโดนความชื้นเนาะมันก็อาจจะเกาะตัวกันเป็นก้อนก็ได้ครับหรือว่า เสียไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นถ้ามันอยู่ในที่อับแล้วมันเกิดความร้อนมากๆมันอาจจะเสียก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเอา พวกนี้มาปรุงอาหารได้นะครับ ต่อไปเป็นหอมกระเทียมนะครับก็ ส่วนใหญ่เนาะที่นักเรียนเห็นคุณตาคุณยายนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเวลาซื้อมาจากตลาดเนี่ย ท่านก็จะแบบ ทำที่แขวนห้อยเอาไว้อะนะครับเพื่อแขวนไว้เพื่อให้มันโดนอากาศนะครับให้มันอยู่ในที่โปร่งอย่าไปไว้ในที่อับชื้นนะมันเสียเลยนะอาจจะเน่าได้ด้วยนะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะแขวนห้องครัวนี้ไม่สะดวกจะแขวนเกะกะเราก็ไปซื้อหาตะกร้าโปร่งมาที่มันแบบเจาะเป็นรู เยอะๆๆเลยนะครับแล้วก็ วางไว้นะครับ มันจะต้องอยู่ในที่แห้งนั่นแหละนักเรียนเพื่อป้องกันความอับชื้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้ขึ้นราแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ต่อไปครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการรับประทานอาหารนั่นก็คือจานนะครับชามนะครับ จะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะคว่ำไว้บนชั้นโปร่งๆเหมือนกันหรือเช็ดให้แห้งแล้วเก็บไว้ในตู้นะครับ คุณหนึ่งแนะนำนะ เวลานักเรียนล้างจานเสร็จแล้วเนี่ยพยายามหาผ้าสะอาดนะครับที่ไว้สำหรับเช็ดจานนะนักเรียนเช็ดจานให้แห้งนะครับแล้วก็ผึ่งเอาไว้นะครับให้มันโดนอากาศนะครับหรือเอาไปเสียบไว้ตาม ที่คว่ำชามหรือว่าชั้นโปร่งๆเพื่อให้ลมเนี่ย มันสัมผัสกับจานแล้วก็ทำให้ มันแห้งใช่ไหมครับเมื่อจานชามแห้งแล้วเนี่ยเราก็เก็บไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนไม่เช็ดจานเนี่ย เวลาเราเอากลับมาใช้ใหม่บางทีมันก็จะเป็นรอยน้ำเป็นคราบน้ำหรือบางทีเนี่ย มันก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดล้างจานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หาผ้านะครับผ้าสะอาดนะครับมาเช็ดนะครับแล้วผ้านั้นก็ควรจะแบ่งแยกเอาไว้กับผ้าอื่นๆด้วยอย่าไปใช้ผ้าเช็ดจานเนี่ยปะปนกับเอาอย่างเช่นเอาผ้าเช็ดจานไปเช็ดตามชั้นตามตู้แล้วอยู่ดีๆไปซักมาใหม่เอามาเช็ดจานอีกนะครับควรจะ หา ผ้าเช็ดจานแล้วก็ ใช้สลับกันไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็ถ้าเราล้างจานบ่อยวันหนึ่งเราก็ควรจะเปลี่ยนผ้าแล้วเนาะในวันต่อๆไปเราก็ควรจะเปลี่ยนผ้าเพื่อความสะอาดนะครับ ต่อไปนะครับช้อนส้อมนั่นเองนะครับ ช้อนส้อมหรือเราจะรวมตะเกียบไปด้วยก็ได้นะครับ เราจะวางไว้ในที่วางนะครับมันจะมีตะแกรงให้วางเนาะเคยเห็นไหม ที่มันจะเป็นตะแกรงแบบช่องนี้วางช้อนช่องนี้วางส้อมช่องนี้วางช้อนกลางช่องนี้วางช้อนคนนะครับอันนี้ก็หาชั้นวางหาที่วางไว้นะครับแล้วก็ปิดฝาเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกฝุ่นละอองหรือแม้แต่บางทีแขกไม่ได้รับเชิญเช่นแมลงสาบนะครับบางทีเราไม่รู้เนาะถ้านักเรียนเอาช้อนเอาจานวางไว้ในที่ที่วางแล้วเนี่ยเรานักเรียนอาจจะวางในเก๊ะเนาะแล้วปิดเก๊ะไปหรือบางทีเนี่ยเราลืมเผลอปิดฝาไว้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ พวกแมลงสาบหรือสัตว์ ต่างๆหรือว่าฝุ่นผงเนี่ย มันก็อาจจะเดินไปเดินมาเนาะทำให้ช้อนกับส้อมที่เราล้างมาเนี่ยสกปรกขึ้นมาอีกนะครับฉะนั้นอันนี้เราต้องหาฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การที่เราการจัดห้องครัวเนี่ยจริงๆแล้วการจัดห้องครัวนะครับมันก็มีรายเขาเรียกอะไรมีรายละเอียดมากกว่านี้นะแต่อันนี้นะอันนี้คุณหนึ่งก็เลือกมาที่จะให้นักเรียนได้ลองนะครับ ลองไปจัดห้องครัวของที่บ้านดูนะครับอาจจะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ ลองดูซิว่าคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย วางไว้ เป็นยังไงบ้างนะครับบางบ้านนี่วางเป็นระเบียบมากๆเลยนะครับแต่ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปศึกษาในห้องครัวตัวเองเพราะทุกวันนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้มองห้องครัวของตัวเองเท่าไหร่เนาะอาจจะรู้สึกว่า วันนี้ วันนี้ครูหนึ่งสอนให้นักเรียนเนี่ย ไปดูการจัดห้องครัวใช่ไหมครับก็อยากให้นักเรียนเนี่ยมีเวลาว่างนะครับ ก็วางมือถือเนาะแล้วก็ไปสำรวจครัวในบ้านของตัวเองนะครับว่า มันมีอย่างที่เราเรียนไปในวันนี้หรือเปล่าหรือว่าเราควรจะไปปรับปรุงอะไรในห้องครัวของเราให้มันดูสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับก็อยากให้นักเรียนนำความรู้เนี่ยนะครับไปใช้นะครับ สรุปเนื้อหาวันนี้นะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับเราเรียนเกี่ยวกับการจัดห้องครัวใช่ไหมครับห้องครัวเป็นห้องที่ใช้เตรียมอาหารประกอบอาหารและเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ การจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัว ในตำแหน่งที่เหมาะสมจะช่วยให้เราเนี่ยเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกมีความคล่องตัวในการทำงานดูแลรักษาและทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ การบ้านนะครับวันนี้ไม่ได้ยากนะ ไม่ยากเลยครั้งที่แล้วยากกว่า วันนี้นะครับมอบหมายนะครับให้นักเรียนเข้าไปในห้องครัวที่บ้านของตัวเองนั่นแหละ และฝึกจัดเก็บอุปกรณ์หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในห้องครัวที่บ้าน ให้เป็นระเบียบ ให้นักเรียนเลือกจากสไลด์ที่ครูหนึ่งเลือกมาถ้าไม่ว่าจะเป็นหม้อ ช้อนส้อมมีดนะครับหรือแม้แต่หอมกระเทียมนะครับจานชาม นะครับ อันนี้เนี่ยให้นักเรียนลองเลือกมาอย่างหนึ่งนะครับที่ว่านักเรียนเข้าไปจัดด้วยตัวเองเนาะแล้วมันเป็นระเบียบ นะครับแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ ของตัวเองนะครับนักเรียนจะทำท่าชี้ นะครับไปยังที่ที่นักเรียนเนี่ยจัดเรียบร้อยแล้วเช่นสมมุตินักเรียนบอกครูหนึ่ง ผมแขวนหม้อ ไว้ตรงตะปูอะไรตรงนั้นเรียบร้อยแล้วสวยงามเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ต้องยืนถ่ายภาพกับผลงานคู่กันกับผลงานของตัวเองเนาะเพื่อที่ครูหนึ่งจะได้รู้ว่าอ๋อนักเรียนเนี่ยได้ไปสำรวจห้องครัวเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้จัดวางของนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในห้องครัวเรียบร้อยแล้วด้วยตนเองมันก็จะทำให้ครูหนึ่งรู้สึกว่านักเรียนได้เอาความรู้เนี่ยไปช่วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ในการจัดห้องครัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีๆไปเปลี่ยนที่ของท่านท่านจัดวางไว้อย่างนั้นดีแล้วแต่นักเรียนมองว่ามันไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับอย่างน้อยอยากให้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะทำอะไรนะครับอย่าเพิ่งบอกว่าโอ้จัดไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ดูเอาก็มาอ้างคุณหนึ่งเนาะว่าอ้าวคุณครูบอกให้จัด อย่าลืมนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราควรจะทำนะครับยิ่งถ้าผู้ปกครองอยู่ด้วยเนี่ยคุณหนึ่งก็จะยิ่งมั่นใจครับว่านักเรียนจะมีคุณพ่อคุณแม่คอยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งตัดสินใจเองทุกอย่างจะต้องปรึกษาผู้ปกครองทุกครั้งเนาะฉะนั้น ให้นักเรียนนะครับเข้าไปในห้องครัวนะครับไปจัดเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งพอนะหรือถ้านักเรียนอยากจัดทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ว่ากันแต่ครูหนึ่งขอให้นักเรียนถ่ายรูปมาแค่อย่างเดียว โชว์ผลงานของตัวเองในการจัดเช่นโอ้เราจัดวางจานเรียบร้อยแล้วเงี้ยโอ้สวยงามมาก ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปให้หน่อยนี่ผมจัดเองนะแล้วเราก็ชี้ไปที่ผลงานของเรานะครับครูหนึ่งก็จะรู้สึกว่า นักเรียนเอาความรู้ไปใช้และนักเรียนตัวนักเรียนเองนั่นแหละก็จะเกิดความภาคภูมิใจที่ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยในการจัดห้องครัวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นหรือถ้ามันเรียบร้อยอยู่แล้วนักเรียนก็เอาความรู้นี้ไปจัดให้มัน เรียบร้อยมากๆขึ้นนะครับก็จะ เป็นการที่นักเรียนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับจากนั้นถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ชั้นป .5 นะครับในอัลบั้มการงานป .5 ส่งงานครั้งที่2อย่าสร้างอัลบั้มเองเป็นส่วนตัวนะครูหนึ่งสร้างอัลบั้มไว้สังเกตไหมเวลาครูหนึ่งลงงานในไลน์ ครูหนึ่งก็จะ ส่งลิงก์เข้าไปสร้างอัลบั้มให้นะครับแล้วก็นักเรียนพอนักเรียนดูคลิปเสร็จนักเรียนก็ รีบทำงานที่มอบหมายให้อย่าค้างค้างงานไว้นะครับครูหนึ่งคอยดูภาพของทุกคนอยู่นะแล้วอย่าลืมใส่ชื่อเข้ามาในภาพด้วย ครูหนึ่งไม่รู้นะครับครูหนึ่งจำชื่อไม่ได้หมดนะใส่ชื่อเข้ามาในภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การงานชั้นป .5 ก็ครูหนึ่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ